สวัสดีครับผมแซมนะครับผมจาก RDD Car Center รถหมดสัญญาเช่าในเครือของอาคาเน่แคปิตอนนะครับผมคลิปนี้แซมมาแนะนำตัวเตี้ยปีสดสดเลยเป็นปี2022หน้าหล่อนะครับผมเป็น4ประตูตัวเตี้ย2.4ตัว entry นะครับผมปี2022ใหม่มากๆเลขไหม่หนึ่งหมื่น ฟังไม่ผิดครับเลขไม้หนึ่งหมื่นเลขไม้แท้เลขไม้จริงแน่นอนมีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับปี2022เป็น4ประตูตัวเตี้ยเป็นแบบไม่มีหลังคาแคลรี่บอยนะมาให้ดูรอบคันก่อนนะครับผมนี่เลยเป็นตัวเอนทรีนะครับผมนะครับเป็นไม่มีหลังคาแคลรี่บอยนะครับดูนี่มาดูรอบรอบคันก่อน สวยจริงๆครับไม่มีริ้วรอยเลยใหม่กริปเลยก็ประมาณว่าใส่ไฟแดงได้เลยนะครับผมถอดไฟขาวได้เลยใส่ไฟแดงเนี่ยสวยกริปเลยนะนี่เลยสวยจริงๆนะอันนี้เป็นตัวหน้าหล่อนะครับผมตัวนี้หน้าหล่อนะเดี๋ยวแซมปิดฝากระโปรงให้ดูความหล่อเต็มๆเลยนะครับผมตัวนี้เลยมีคันนี้คันเดียวนะครับคันนี้คันเดียวเลยนะคันนี้คันเดียวนะมา เดี๋ยวลองดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะนี่ไฟเฟยพร้อมใช้งานติดนะครับกระจังหน้าตัวี้ตัวหน้าหล่อนะจะเป็นตรงนี้เป็นโครเมียมนะโครเมียมตัดกับตัวสีดําเป็นโนแบ็กนะครับสวยงามเลยนะครับผมนะเครื่องยนต์สดมากเสียงดีมากนะครับร้อยห้าสิบแรงมา้าเหมือนเดิมนะครับผมอลองดูฝาฝาหน้าก่อน โอ้โหดูน็อตเนื้อสวยจริงๆนะครับผมนี่นะสวยงามเลยนะครับผมดูแก้มก่อนนะสวยๆเลยแก้มสติกเกอร์สวยๆเลยนะน็อตไฟหน้าสวยงามคานเคอร์มเดิมๆเลยนะครับตัวแอลชัดเจนนะครับกลมๆคมๆนะตรงนี้ดูสติกเกอร์หม้อน้ำยังใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวอนะครับผมดู้องเครื่องแห้งสนิทแห้งสนิทเลยนะครับดูปั๊มลมเด็ก d s สวยเลยดูฝากระโปรงหน้านะครับตัวโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับฝาเดิมๆนะครับตรงนี้แผ่นไหนในส่วนของพลาสติกก็สวยอยู่นะแก้มสวยงามเลยนะครับผมมา ลองดูซอกแก้มฝั่งขวาก่อนดูไม่มีรอยถลอกรอยไขของหัวน็อตเลยนะครับผมมาเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้าหน่อยอะให้ดูฝากระโปรงหน้าก่อนสติกเกอร์สวยงามนะเมทัลลิคอยู่ครบ,บ,บเลยอะให้ดูแผ่นเพจก่อนนี่นะส่วนร,รุ่นใหม่ๆเนี่ยสติกเกอร์มอกรเนี่ยจะย้ายมาอยู่ในส่วนของ ฝั่งผู้ขับขี่แล้วนะครับด้านหน้าเดี๋ยวแซมพาไปดูนะปิดก่อนอึบม,มามาดูความหลอแบบเต็มๆเลยนะปี22นะครับเลขไม่หนึ่งหมื่นนะครับมาลองดูสำเนาเล่มกันก่อนนี่นะครับ2022นะครับผมแท้ๆ150้ามนะ2,404ไม่ได้ลากจดนะครับเออแซมลืมแจ้งราคาไปนะครับราคา 5 8 9 0 0 0บาทนะ589,000บาทเท่านั้นนะลองดูยางนิดนึงก่อนนี่นะยางยางเป็นของยี่ห้อดัลลอนะครับเป็นยางติดรถมานะนี่ยางสัปดาห์ที่3ปี2022นะครับผมไฟเดียวอยู่ที่มุมกระจกข้างนะ้าสีเดี๋ยวแซมต่อให้นะครับขาดแล้วเดี๋ยวแซมต่อให้นะขาดละ ดูภายในก่อนโอ้โหกิฟเลยยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ยดูเบาโอ้โหไม่ช้ําเลยแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะดูซอกแก้มอีกนึงสวยงามนะคอนโซลเป็นสีดําสนิทนะครับผมเปิดได้2ช่องนะนี่นี่ดูสมุดคู่มงคือมือครบคันนะครับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบระบบสัมผัสแล้วนะ นี่นะเป็นระบบสัมผัสละเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะส่วนวิทยุอ่ไม่ใช่ครับระบบปรับอากาศเป็นแบบแมนนวลนะแบบนี้ปกติเกียร์ออโต้นะครับมีประหยัดก็ Eco อยากแรงก็ Power Mode นะครับปิดก่อนอ่ะนี่นะครับผมอลองดูซอกสวยงามนะซอกเสาบีสวยมากบอกเลยดูข้างหลังเนี่ยครับ ไม่มีการยุบของเบาะเลยนะสะอาดมากสวยงามนะครับผมสวยจริงๆนะมาดูชัดซีก่อนโอ้โหใหม่มากดำปปื้ดเลยนะครับดําปื้ดเลยนะเพื่อความแน่ใจก็มุดไปเลยนะมุดก่อนดูครับสวยจริงๆล้อ,อไหลครบๆมีกันชนท้ายให้ด้วยนะโอ้การท้าย มาดูท้ายก่อนนี่ครบคมๆนะดูน็อตสวยงามนี่ 4R ชัดเจนนะเม็ดอาร์ดูคมๆคมๆอีกฝั่งหนึ่งต้องหน้าตาเหมือนๆกันะนะนี่นะสวยงามคมๆ 4L เม็ดอาร์ L, k, ชัดเจนนะท้ายเดิมๆหน้าเดิมๆเดิมสนิทเลยนะครับดู ้อยเสียไม่มีสนิมเลยนะอะชัดสีชัดเจนนะครับนี่นะชัดเจนนะสะอาดมากดูอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหฝั่งนี้ก็ไม่ยุบเช่นกันนะครับสวยจริงๆ นี่ครับสติกเกอร์มอกอที่แซมบอกจะอยู่นี่ครับอยู่ซอกตรงเสาบีฝั่งคนขับนะจะย้ายมาตรงนี้แล้วไม่มีรอยแงะไม่มีรอยแกะนะครับนี่ชัดเจนนะครับน็อตนตโอ้โหใหม่มากในส่วนของกระจกนะครับจะเป็นฝั่งอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะแล้วก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าเป็นแบบพับมือนะครับเป็นแบบพับมือนะเราเซ็นทรัลล็อกนี่พับมือนะ พับมือนะครับไม่ใคยพับไฟฟ้านะเป็นตัวเอนที่นะครับผมเลขไม้นิดนึงครับเลขไม่หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับนี่สวยเลยนะลองดูปึ๊บอ่ะวิทยุกดไปนี่สวยงามนะดีไปใหม่กว่านี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วครับคันนี้นะครับลองเลยว่า คันนี้สวยจริงๆนะครับปี2022เลขไมล์14,58นะครับราคา589,000บาทเท่านั้นนะครับสประตูตัวเตี้ยเกียร์โตปี22มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะ589,000บาทมีคันนี้คันเดียวใครจองก่อนได้ก่อนนะครับเกียร์โต้ตัวเตี้ยนะราคาเราใจมากนะครับผม ถ้าใครสนใจโทรหาแซมเลยนะ083543692 083543692ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์มา,าแซมได้เลยนะครับผมแซมจัดส่งให้นะจองก่อนใครจองก่อนได้ก่อนนะครับผมมีคันนี้คันเดียวนะครับผมเดิมทั้งคันน็อตไม่ขยับทั้งคันเลยนะครับผมจอดอยู่ที่เทพรักษนะครับสําหรับคันนี้นะกอทอนี้เลยดูเลย4981นะครับผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับผม แสงไปแล้วนะสวัสดีครับผม